คือเว้าให้ฟังว่าการทำบุญกับสุขภาพมันเป็นคนละเรื่องกัน เอ่อ ส่วนมากแล้วคนเฮาก็สิคิดไปว่าเฮ็ดบุญก็เฮ็ดหลายอยู่ ทำบุญก็ทำมามากอยู่ ทำมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่มันคือเจ็บมันคือไข้มันคือป่วยจั่งซี้นะ
อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์กดซับสไครบ์
ซับสไครบ์
ให้กับช่องธรรมะวัดป่าหนองไฮด้วยนะครับ
ให้กับช่อง วัดป่าดองไฮด้วยนะครับ
อ่า มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อครบรอบของการบำเพ็ญบุญเนาะ บำเพ็ญบุญในครั้งนี้ก็ระลึกนึกถึง เอ่อ คุณครูรักชาติ เอ่อ รักชาติวันหลังที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วก็ เอ่อ คิดฮอดกัน คิดฮอดก็ทำบุญ เอ่อ นิมนต์พระสงฆ์เข้าสู่สถานที่เพื่อทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้ การทำบุญนั่นก็คือเว้าให้ฟังนั่นล่ะเนาะ คือเว้าให้ฟังว่าการทำบุญกับสุขภาพมันเป็นคนละเรื่องกัน เอ่อ ส่วนมากแล้วคนเฮาก็สิคิดไปว่าเฮ็ดบุญก็เฮ็ดหลายอยู่ ทำบุญก็ทำมามากอยู่ ทำมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่มันคือเจ็บมันคือไข้มันคือป่วยจั่งซี้นะ เอ่อ คนสิเว้าแต่จั่งซั้น คันเว้าจั่งซั้นมันก็บ่ถูกเดะบาด บ่ถูก เพราะว่าพระพุทธองค์บ่ได้สอนจั่งซั้นเลย พระพุทธองค์เพิ่นสอนจั่งใด เพิ่นสอน เพิ่นสอนเรื่องบุญ เพิ่นก็สอนว่าบุญเป็นสื่อของความสุข เอ่อ การสะสมซึ่งบุญนำความสุขมาให้ เอ่อ การรักษาสุขภาพเพิ่นบอกบ่ มันก็บอกคือกันเด้ พระพุทธองค์เพิ่นก็บอกคือกัน การรักษาสุขภาพ อย่างเพิ่น เอ่อ บอกในเรื่องของการฉันมื้อละหนเดียวจั่งซี้ล่ะ ฉันมื้อละเทื่อ คันญาติโยมผู้ใดกินได้มื้อละเทื่อนั่น ญาติโยมก็สิเป็นผู้มีสุขภาพดีคือกันเดะ เอ่อ เป็นผู้มีสุขภาพดี แล้วก็ เอ่อ การใช้จ่ายก็สิลดลง คันสมมุติว่าเฮ็ดได้เนาะ เฮ็ดได้ในลักษณะของการกินมื้อละเทื่อ กินส่ำใดมันจั่งสิอิ่ม กินให้มันอิ่มอิ่มแล้วก็แล้ว ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานก็สิได้หลายกว่าเก่าเดะ ได้หลายกว่าเก่า นี่เป็นจั่งซั้น เอ่อ โรคภัยไข้เจ็บที่มันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้ก็ญ้อนความอยู่ความกินนี่แหละเป็นหลัก ญ้อนความอยู่ความกินโดยเฉพาะซุมื้อนี้เนาะ โอ้ย เบิ่งเบิ่งไปแล้ว จักมันพากันกินอิหยัง กินดิบก็มี กินดายก็มี เอ่อ กินบ่เป็นตาอยาก บ่เป็นตาอยากเบิ่งก็มี ห่าลางเทื่อก็ได้ ยากนำความอยู่ความกินนี่ล่ะเป็นสำคัญ ก็เลยบอกว่ายาก ยาก ยากว่าซั้นว่า เอ่อ คันว่าไปปฏิบัติธรรมเด้อ เอ่อ ไปทำบุญเด้อ ไปรักษาศีล ไปเจริญเมตตาภาวนา โอ๊ย ไปบ่ได้ดอกยากว่าซั้น มารวมลงแล้วก็ยากนำความกิน ยากนำความกิน หรือเอิ้นอย่างหนึ่งว่ามันยาก มาจากความอยาก อยากจึงยาก ยิ่งอยากก็ยิ่งยาก หยุดอยากยากก็หยุดว่าซั่น เอ่อ ลองเบิ่งเด้อ ลองเซาอยากเบิ่งมันสิยากบ่ มันบ่ยากเดะ คันปล่อยมันได้ วางมันได้ เกี่ยวกับความอยากนั่น อยากจั่งใดว่าซั่น คันบ่อยากมันคือสิได้ทำบุญว่าซั่นว่า อยากทำคุณงามความดีนั่นมันบ่เป็นหยังดอก อยากซื่อซื่อก็บ่เกิดประโยชน์เดะ อยากแล้วก็ต้องประพฤติปฏิบัติเอานำ ต้องทำเอานำ อย่างบุญจั่งซี้ล่ะ มันก็ต้องเฮ็ดอยู่เรื่อยเรื่อย ทำอยู่เรื่อยเรื่อย เป็นหยังจึงทำเรื่อยเรื่อย เฮ็ดอยู่เรื่อยเรื่อย เพราะว่าบุญน่ะ มันเป็นเรื่องของความดี มันเป็นเรื่องของความดี บุญคือความดี ดีคือบุญเด้อ คันบุญใดมันบ่ดีน่ะ บุญนั้นวุ่นวาย เกิดความวุ่นวายขึ้นในบุญนั้น ซึ่งนำบ้านนำเมืองเรา ตั้งในที่ต่างต่างพากันเฮ็ดบุญมีแต่หม้องวุ่นวายทั้งนั้น บางครั้งก็เกิดทะเลาะวิวาทตบตีกัน เอ่อ เกิด เอ่อ ฆ่ากันก็มีลางเทื่อ ในบุญนั่นเดะ ในบุญนั่น เอ่อ คันเป็นจั่งซั้นก็แปลว่าบ่ทันถูกบุญ เพราะมันบ่ดี เอ่อ บุญนั่นก็ให้มันดีดีเด้อ เฮ็ดให้มันดีดี ให้มันสงบ ให้มันระงับ คืออย่างครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ บ่ได้เฮ็ดยากอิหยังดอก บ่ได้เฮ็ดยาก ขอแต่ว่าให้เข้าใจ เข้าใจในบุญนั่น บางครั้งบางเทื่อเราน่ะว่า มันยาก เฮ็ดบุญนี่มันยาก กว่าสิได้บุญ กว่าสิได้เฮ็ด กว่าสิได้ทำจั่งซี้ คันเราไปคิดจั่งซั้นมันก็แฮ่งยากต่อไปเรื่อย คันเราคิดว่าพอเฮ็ดได้อยู่ตั่วว่าซั้นว่า พอเฮ็ดได้อยู่ก็ให้รีบเฮ็ดไป เพราะว่าชีวิตของเรามันแน่ มันบ่แน่บ่นอนอีหลีเดะ มันบ่แน่บ่นอน ตื่นเช้าขึ้นมามันจึงยังสิมีลมหายใจบ่นั่นน่ะ มันสิมีลมหายใจอยู่บ่ตื่นเช้าขึ้นมาจั่งซี้น่ะ มันบ่แน่บ่นอน เอ่อ บ่ว่าญาติบ่โยม บ่ว่าพระบ่เณรเดะ มันบ่แน่บ่นอนทั้งนั้นแหละ ตื่นเช้าขึ้นมาข้อยสิมีลมหายใจบ่ว่าซั้น คันคิดจั่งซั้นอยู่ได้มันก็สิบ่ประมาทอยู่ตั่ว บ่ประมาทในความเป็นอยู่ เอ่อ บ่ประมาทในความ เอ่อ เป็นอยู่หรือว่าการดำเนินชีวิตของแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ย ทำมาหากินเบิดกันทุกคนนั่นล่ะ ทำมาหากินเบิดทุกคน เอ่อ บางคนก็ประมาท ทำมาหากินไปนำ ทำความผิดไปนำ บางคนก็ทำมาหากินมีแต่เก็บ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 ใส่ เก็บใส่เจ้าของนั่นนะ หาได้หาได้หาได้ เก็บสะสมไว้ สะสมไปได้ในระยะหนึ่งมันก็ป่วยบาดนี้ มันป่วย ป่วยแล้วก็มารักษาเจ้าของ พอมารักษาเจ้าของเบิดเงินแล้วก็ตายจั่งซี้นะ บ่ได้อิหยังมากไปกว่านั้น ถ้าจะให้มันได้มากไปกว่านั้นก็หาไปนำ หาไปนำ ทำบุญไปพร้อมตั่ว หาไปนำ ทำบุญไปพร้อม ทำไป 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 เป็นหยังจึงทำบุญ เพราะว่าเรามาจากบุญเดะ เราบ่ได้มาจากบาปเดะ เรามาจากบุญ บุญเราเต็มแท้เดะจึงมาเป็นคนนั่น คันบุญบ่เต็มบ่ได้เป็นคนเดะ เป็นหยังว่าซั้น เป็นสัตว์เดรัจฉานน่ะ เป็นสุนัขแหน่ เป็น เอ่อ เป็นไก่ เป็นกาแหน่ เป็น หมูเป็นหมาแหน่จั่งซี้แหล้ว เป็นหยังคือได้เป็นแนวนั้น เพราะว่าบุญมันบ่เต็ม เอ่อ เมื่อเราเกิดมาแล้วมันบุญมันเต็ม มันเต็ม เต็มที่แล้วมันจึงเกิดเป็นคนได้ แล้วก็เกิดเป็นคนบ่พิกลพิการอีกต่างหาก เกิดเป็นคนสมบูรณ์ เอ่อ เกิดเป็นคนสมบูรณ์ มีหูมีตา มีแข้งมีขา มีจิตมีใจสมบูรณ์ พูนผลเบิดทุกอย่าง เมื่อมันสมบูรณ์แนวนั้นแปลว่าเรามาจากบุญเด้ เมื่อมาจากบุญแล้วบาดเราสิไปอีกเราก็ต้องเตรียมบุญเราคือกันเด้ เตรียมบุญคือกันกับเราเดินทางนี่ล่ะ เราสิเดินทาง เราสิไปนี่ ไปกรุงเทพนี่เราก็ต้องเตรียมเงิน สิไปนครพนมจั่งซี้ก็เตรียม เตรียมเงิน เตรียมทั้งน้ำมัน เตรียมทั้งคนขับพู้นแหล้ว เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมในการเดินทาง เอ่อ ในการเดินทาง ถ้าเราเตรียมพร้อมแล้วบัดทีนี้เนี่ยบ่มีความสงสัยดอก ว่ามันสิไปไส มันต้องไปดีอย่างแน่นอน อย่างบาปจั่งซี้มันก็ส่งผลให้เรานั่นได้รับความทุกข์ความเป็นโทษเป็นเวรเป็นภัย คันทำบาปตนทำบาปเองย่อมเศร้าหมองเองเนี่ย พระพุทธองค์ตรัสจั่งซั้นเด้ เอ่อ ตนทำบาปเองย่อมเศร้าหมองเอง ไม่ทำบาปเองย่อมหมดจดเอง ความบริสุทธิ์หรือความเศร้าหมองเป็นของรู้ได้เฉพาะตน คนอื่นจะทำให้หมดจดหาได้ไม่ก็ทำเอาเองบัดนี้ ทำเอาเอง เอ่อ ทำเอาเองบุญนั่น เอ่อ สั่งสมไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ให้มันมีความรู้สึกว่าได้เฮ็ดอยู่บ่อยๆ ได้เฮ็ดอยู่บ่อยๆ ถ้าทำบ่อยๆมันต้องเต็มนะ อาตมาภาพเชื่อจั่งซั้นนะ ทำบ่อยๆมันต้องเต็ม เป็นหยังจั่งเต็มก็ลองตักน้ำใส่โอ่งเบิ่งติล่ะ ตักใส่โอ่งเบิ่ง ตักใส่โอ่งขันหนึ่ง เอ่อ มันเป็นโอ่งบักใหญ่เนาะ ตักน้ำไปใส่ขันหนึ่งแล้วก็เซาไปซะสิบปีจั่งมาตักอีก มันสิเต็มง่ายบ่ บ่เต็มง่ายดอก ตราบใดที่โอ่งบ่รั่วนั่นบ่ ตักมื้อหนึ่งหลายหลายเที่ยว หลายหลาย หลายหลายร้อยเที่ยว เต็มแน่นอนโอ่งก็ได้ มันเป็นจั่งซั้นเด้ บุญเราก็คือกัน เฮ็ดน้อยอยู่ก็จริง แต่ว่าเราเฮ็ดบ่อย เฮ็ดอย่างถูกต้อง เฮ็ดอย่างดีงาม ถูกต้องเป็นจั่งใดประกอบไปด้วยศีล ถูกต้องเป็นจั่งใดประกอบไปด้วยธรรม ถูกต้องเป็นจั่งใดประกอบไปด้วยการภาวนา เอ่อ มีทานนำ มีศีลนำ มีภาวนาพร้อมนะ ภาวนามันก็เห็นนั่นตั่ว มันเห็นจั่งใด โอ้ มันเป็นนำจั่งซี้ตั่วนี่ว่าซั้น เอ่อ บ่แม่นได้เป็นนำบุญตั่ว ข้อยเจ็บไข้ได้ป่วยนี่บ่แม่นเป็นนำบุญ เป็นนำความเป็นอยู่ของข้อยเอง เป็นนำความข้อย เอ่อ กินบ่ระมัดระวัง ข้อยจึงเจ็บ ข้อยจึงไข้ จึง จึงป่วยจั่งซี้ตั่ว มันก็เลยสิโทษเจ้าของ มันก็สิบ่ไปโทษบุญ ก็มันได้ภาวนา มันก็สิเป็นจั่งซั้นเนาะ เป็นจั่งซั้นล่ะ บัดนี้ก็พากันรักษาสุขภาพไปนำเด้อ ทำบุญไปนำ รักษาสุขภาพไปนำ รักษาสุขภาพให้มันดีไว้โลดนะ ซุมื้อนี้คนจะอายุสั้นเดะ สิอายุสั้น อายุบ่ยืน คือพ่อแม่เราดอก อั่น คนเจ็ดสิบแปดสิบปีสิบ่ค่อยเห็นเดะต่อไป ก็สิมีแค่หกสิบปี เจ็ดสิบปี เจ็ดสิบห้าเท่านั้นล่ะอย่างหลาย อย่างหลายก็สิอยู่ประมาณนั้น เอ่อ แปดสิบปีสิหายากต่อไป เป็นหยังจั่งหายาก เพราะว่าคนเหล่านั้นก็สิสูญหายตายจากไป คนรุ่นใหม่นี่ก็อยู่แบบสำบาย เพิ่นว่าเกิดมาสำบายแท้เด้คนซุมื้อนี้ เกิดมาสำบาย อาหารการกินเขามาส่งฮอดบ้านพู้นน่ะ เขาขี่รถมา เอ่อ บีบแตรแหน่จักหน่อยก็ออกไปซื้อเอา เอ่อ แต่ก่อนนั้นอยู่ยากอยู่ลำบากว่าซั้นก็บ่ยากบ่ลำบากดอก อยู่กับธรรมชาติ แต่ก่อนอยู่กับธรรมชาติ ซุมื้อนี้อยู่กับการปรุงแต่ง อยู่กับการปรุงแต่ง ทุกอันทุกแนว มีแต่แนวปรุง มีแต่แนวแต่งเบิด เอ่อ เกิดขึ้นมาตั้งแต่เช้าฮอดค่ำปั๊บ บัดนี้อยู่กับเรื่องของการปรุง เรื่องของการแต่ง หาความเป็นธรรมชาติได้ยาก เอ่อ หาความเป็นธรรมชาติได้ยาก แต่ถ้าเราเบิ่งก็เห็นอยู่ดอกธรรมชาติ เบิ่งหยังว่าซั้น เบิ่งลมหายใจเจ้าของเด้อ เบิ่งลมหายใจเจ้าของ อาตมาภาพผู้เว้าอยู่นี่ก็พยายามเบิ่งอยู่เรื่อย ว่าแต่มันว่างเนาะ มันว่างบ่ได้เฮ็ดกิจการงานอย่างอื่น นั่งอยู่ซื่อซื่อก็เบิ่งลมหายใจเข้าออก เบิ่งลมหายใจเข้า เบิ่งลมหายใจออกอยู่จั่งซั้น เบิ่งอยู่บ่อยๆ เบิ่งอยู่บ่อยๆ เบิ่งอยู่เรื่อยๆ เบิ่งอยู่เรื่อยจนเป็นนิสัย พอมันเป็นนิสัยแล้วบาดเทื่อนี้ว่ามันเกิดทุกข์โทษเวรภัยมา มันก็สามารถระงับไปได้เดะ ระงับไปได้ อย่างสมมุติว่ามันเกิดความโกรธจั่งซี้ มันเกิดความโกรธ มันเกิดความบ่สบาย อึดอัดขัดเคือง มันเคยเบิ่งลมหายใจ มันก็เอาลมหายใจมาเบิ่ง เอาลมหายใจมาเบิ่ง ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก กำหนดอยู่หั้นคราวเดียวลง ความโกรธลดลง ความโลภลดลง เอ่อ เอาเข้าคักๆ ความหลงก็ยังลดลงคือกัน ถ้าภาวนาหลายเด้อ ให้มันเป็นจั่งซั้นล่ะ พวกเราทั้งหลายอย่าสิพากันลืม อย่าสิพากันลืมบุญ คันมีบุญแล้วว่าซั้นก็อย่าสิไปโทษบุญว่าบุญบ่ช่วย เอ่อ บุญบ่ช่วยตั่ว เอ่อ โชคก็บ่โชค หมานก็บ่หมาน สุขภาพก็บ่ดี ว่าบุญบ่ช่วย มันอย่าสิไปคิดจั่งซั้น บุญก็คือบุญนั่นล่ะ มันบ่คือแนวอื่นเดะบุญ บาปก็คือบาปนั่นล่ะ โตที่ว่ามันบ่สบายมันเกี่ยวกับสุขภาพเด้อ มันเกี่ยวสุขภาพนั่นล่ะ จึงว่าให้ทานไปนำ รักษาศีลไปนำ ภาวนาไปนำ ภาวนาหลายหลายได้หลายโลด มันมีเวลาว่างบาดใดก็ใส่มันโลด ภาวนาน่ะ มันก็เลยจั่งสิเป็นส่วนที่ดีที่งาม ฉะนั้นมื้อนี้ก็เลยขออนุโมทนากับคุณโยมที่เป็นเจ้าของบ้านเนาะ นิมนต์พระสงฆ์เข้าสู่สถานที่เพื่อทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ที่ล่วงลับละโลกนี้ไป บุญกุศลอันใดที่พวกท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วในอดีตกำลังบำเพ็ญอยู่หรือจะบำเพ็ญต่อไปขออนุโมทนาอย่างยิ่งบุญกุศลอันใดที่อาตมาภาพได้กระทำบำเพ็ญมาในการบวชในพระศาสนารักษาศีลเจริญสมาธิเจริญปัญญาแสดงธรรมเทศนาในที่ต่างๆด้วยอำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขออุทิศบุญนี้ให้ถึงแก่ เอ่อ คุณครูรักชาติวันหลังที่ล่วงลับละโลกนี้ไปและญาติของพวกเขาทุกท่านทุกคน อาจจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเป็นสามีภรรยาลูกหลานหรือแม้กระทั่งเพศญาติตลอดจนเหล่าเทพเทวาผู้ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้เหล่าเทพเทวาผู้ปกปักรักษาญาติโยมทุกคน นายเวรผู้ติดตามพวกท่านทั้งหลายและสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้ตกทุกข์ได้ยากผู้มีความลำบากผู้เคยเบียดเบียนกันตลอดจนพวกสัมภเวสี ผู้ท่องเที่ยวหาที่เกิดแสวงหาที่เกิดผู้ไร้ญาติขาดมิตรจงอธิษฐานรับบุญเมื่อได้บุญแล้วทุกข์ทุกข์ให้พ้นจากทุกข์มีสุขให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป มีความสุขแล้วมีอานุภาพแล้วจงปกป้องคุ้มครองพวกพี่น้องลูกหลานญาติมิตรทั้งหลาย ให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปจงทุกท่านทุกคนเทอญ